สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะก็อยู่เกม SuchArt นั่นเองนะครับผมนะฮะในวันนี้ก็เป็นเกมเขาเรียกอะไรนะมันเป็นสไตล์แบบชิวๆหน่อยก็แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นแบบวาดรูปนะครับผมนะซึ่งในวันนี้ผมจะวาดแบบรูปใหม่ขึ้นนะครับผมนะฮะซึ่งสไตล์ผมก็อาจจะแบบผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ค่อยได้แบบว่าวาดรูปสวยอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะฮะแต่ว่าคอนเทนต์ในวันนี้ผมจะมาประมาณว่าวาดรูปแบบ เหล่าตัวละครในอนิเมะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแต่ผมจะวาดแบบ ตัวละครที่ผมชอบเท่านั้นนะประมาณนั้น ซึ่งตัวละครที่ผมชอบเลยนะครับผมนะหลักๆเลยนะครับผมนั่นคือ Mikasa จากเรื่อง Attack on Titan นั่นเองนะฮะแต่ว่าภาคล่าสุดนี่คือเท่าที่มันเข้ามานะครับผมนะฮะ คือผมไม่เขาเรียกไม่ถูกใจอยู่ฉากเดียวนะครับผมเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนก็น่าจะไม่ชอบเหมือนผมนะสำหรับฉากนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้ดูกันละกัน ไอ้เหี้ยโอ้ Mikasa จริงๆเหรออะไรประมาณนี้นะครับผมนะดูดิ โอเคซึ่งในวันนี้ผมจะมาวาดแบบ Mikasa แบบรูปเนี้ยประมาณนี้นะครับสไตล์ผมก็แล้วกันนะให้เขาดูเป็นความเป็นผู้หญิงขึ้นอะไรประมาณนี้นะเรามาดูกันว่าผมจะวาดเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะ โอเคฮะก่อนอื่นก็ กระดาษประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีกระดาษอะไรบ้าง โอ้โหกระดาษผมว่ากระดาษนี้ดีสุดละ โอเคครับผมนะอันดับแรกนะครับผมคือผมจะวาดแบบไม่ลงสีนะถ้าลงสีผมว่าคลิปมันน่าจะนานมากๆเลยนะครับผมนะอันดับแรกผมจะทำการ ร่างก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะฮะ กระโดดได้ปะกระโดดได้ โอเค ไอ้เหี้ยตื่นเต้น ไม่ถึงเอ้า อ๋อนี่ไง โอ้ ผมดูก่อนเดี๋ยวเราต้องดูโครงหน้าแป๊บนึงฮะ โอเคหน้าของเขามันจะ เราจะไม่เห็นส่วนหัวของเขานะฮะโอเค ไอ้เหี้ยไม่ถึงเหรอ โอเคผมจะร่างก่อนนะใจเย็นๆนะครับผมนะตอนนี้ โอเค ตัวเตี้ยไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โอ้โอ้เราเป็นรูปร่างไอ้สัตว์เอ้ยแค่นี้เป็นรูปร่าง โอเคโอเค เรามาดู Mikasa สไตล์ผมกันดีกว่าทุกคน โอเคนี่เป็นขอบผมนะฮะ ไอ้เหี้ย ผมว่า แบบเดิมน่าจะดีกว่าเยอะเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอแก้ก่อน มันตัวผมเตี้ยแต่ว่ามันมีอะไรที่แบบมันสามารถที่จะ ทำให้ตัวผมสูงขึ้นได้ปะเนี่ยเดี๋ยวผมหาโต๊ะก่อน อันนี้ใช้อะไรได้ปะเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอโต๊ะเก้าอี้เลยไม่มีเลยเหรอ เอ้ยผมเอานี้แทนก็ ลื้อตั้ง เฮ้ยตั้งดิ เฮ้ยไม่ตั้งอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรผมเหยียบงี้เลยก็แล้วกันนะน่าจะเพิ่มความสูงได้อยู่ โอเค นี่ครับผมมันต้องแบบมีเหลี่ยมมุมนี้ โอ้โหหมึกหมด จิ้ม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  โอเคหัวมันต้องแบบดูกลมๆนะครับผมนะฮะ อันนี้อย่าเพิ่งใจเย็นนะอันนี้เป็นรูปร่างก่อนนะรูปร่างอยู่ฮะ โอเค มันต้องดูกลมๆประมาณนี้ เฮ้ยเฮ้ยอะไร เอาเชือกกล้องโดนน้ำพังเอาเรียบร้อย โยนทิ้งไม่จะเป็นกล้อง ถังน้ำขยับมาตรงนี้ครับผมเดี๋ยวมันจะเลอะ เฮ้ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะเนี่ยโอ้โห ผมบอกเลยว่าผมทำอะไรก็เก่งนะผมบอกว่านะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาเก็บงานกันละกันเดี๋ยวล่างก่อนเนาะ จิ้ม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  นี่เป็นคางนะครับผมนะฮะ เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย โอ้แต่มันจะไม่เห็นคอดิ ผมทำรูปใหญ่เกินไปหรือเปล่าวะ ไม่เป็นไรครับผมนะเราจะได้แบบลดรายละเอียด ตรงนี้เป็นคอนะครับผมนะฮะ เป็นคอโอเค โอเคประมาณนี้เฮ้ยมาว่ะตื่นเต้นว่ะ เดี๋ยวค่อยวาดแบบผ้าพันคอเลยเสริมนะครับผมนะเดี๋ยวขอวาด โครงหน้าได้ละทุกคน มาว่ะ ผมทำอะไรก็เก่งไปหมดผมบอกไว้เลย โอเค อันดับแรกผมจะ ทำผมก่อนกันแล้วกัน แล้วตรงนี้เป็นหู เฮ้ย มันคือศิลปะครับผม โหผมดูแบบใหญ่เกินไปเปล่าวะ ไม่เป็นไรแก้ได้ ไอ้สไตล์ผมไงสไตล์ซีเกอร์ครับผม โหอีกฝั่ง เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยเฮ้ย ถ้าสีดำหมดทำไงเนี่ยเติมไงวะ เอ้ยอ๋อตรงนี้เปล่าเดี๋ยวค่อยดูฮะ โอเคเดี๋ยว โอ้เสร็จแล้วผมจะทำเป็นผม ไอ้เหี้ยตัวก็เตี้ยใช่ไหมผมต้องคอยกระโดดนะ โอเคผม โอเค <laughs> ทำไมเริ่มดูเละๆแล้ววะ เฮ้ยตรงนี้พอดีเลยเนี่ยเห็นเปล่าผม กำหนดมาแล้ว อ้าว เฮ้ยมาว่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นผมช่วงตรงกลาง ยาวประมาณไหนประมาณนี้แหละ โอเค ต้องมีกระปิดกระปอยนิดนึงฮะเศษผมอะไรประมาณนี้ หุย หุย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  มาผมบอกเลย ไอ้แค่สีดำหมด มันเติมสีไงวะมันนึงฮะเดี๋ยวผม ขอวาดตรงนี้ก่อน โอเค อันนี้คือร่างอยู่ฮะยังไม่ได้เก็บงานนะผมบอกไว้ก่อน เอาละตอนนี้คือปัญหาแล้วครับผมนะฮะสีดำหมดมันน่าจะเติมสีได้ปะตรงนี้ปะ เออนี่จริงด้วย สีดำต้องการสีดำฉีดลงไปเลย เอ้า มันย้อมสีอื่นสีดำเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะยังไงผมก็ต้องใช้สีดำอยู่แล้วผมนะผมจะไม่ลงสีนะผมจะใช้แค่สีดำพอ โอเค ดูด้วยมันสีดำใช้ได้เปล่า เออใช้ได้เลย โอเค มันมีแปรงอันอื่นปะเอ้ยแปรงใหญ่นี่ไง เพราะมันผมว่าฝั่งนี้มัน เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องค่อยๆนะครับผมนะงานศิลป์ โอเค ตรงนี้เป็นหูนะฮะ โอ้ดูแปลกๆว่ะ <laughs> ดูแปลกๆว่ะ ข้างนี้มันดูแปลกๆครับทุกคนแป๊บนึงผม เติมให้มันดูรุงรังไปก่อนนะเป็นผมไง โอเคประมาณนี้โอ้ดูสวยงามอยู่นะทำไปเล่นไป โอเคเดี๋ยวผมจะ เนี่ยจุดที่ยากที่สุดก็คือ ดวงตาครับผมนะสำหรับผมนะ ดวงตากับจมูก โอ้ไอ้เหี้ย ตัวก็เตี้ยชิบหายเลย <laughs> โอ้ตาไปตรงกันด้วยไม่เป็นไรครับผม โอ้ ยังไม่เสร็จผมบอกเลยว่ายังไม่เสร็จอันนี้ก็จมูก ไอ้เหี้ยอะไรกูนี่เฮ้ยไม่เป็นไรครับผมอันนี้ก็คือปาก โอเค เฮ้ย ปากประมาณเม้มปากอยู่อะไรประมาณนี้ครับผมได้อยู่ได้อยู่โอ้ โอเคฮะหลังจากนี้ผมจะทำการเก็บงานแล้วนะครับผมนะฮะดูเดี๋ยวผมจะลงเงาหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่าภาพก่อนหน้านี้เป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะลองเก็บงานดูว่ามันจะไปขนาดไหนนะครับผมโอเคเอ้ยหรือวาดคิ้วก่อน นี่โอ้โห โอเค เดี๋ยวเจอกันงานตอนงานเสร็จแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมนะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็จะใช้เวลาแบบไม่นานสักเท่าไหร่นะครับผมนะโอเคพร้อมกันยังครับผมนะไปดูเลยนะ Mikasa เขาเรียกว่าสไตล์แบบฉบับ SeeKerTV นะครับผมนะมาดูเลย ฟึงเป็นไงโอ้โหนะครับผมนะฮะก็ มันก็ดู ไม่ค่อยสวยนะคือมันก็ไม่ได้สวยอะไรมากมายนะสำหรับผมมันก็แบบโอเคเลยนะครับผมแล้วดูแบบเป็นผู้หญิงมากกว่านะหรือเปล่าผมไม่รู้นะก็เอาเป็นว่าคือผมวาดได้แค่นี้แล้วกันนะครับผมนะผมไม่ได้ลงสีนะผมประมาณแค่แบบว่า แบบเอาสีแบบขาวดำอะไรประมาณนี้นะลงเงาสีอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็ได้มาก็ประมาณนี้ซึ่งคือผมเจอคือมันลบไม่ได้ตอนแรกผมก็นึกว่าอันนี้มันสามารถย้อนกลับได้อะไรอย่างนี้ที่ไหนได้มันแบบแค่ย้อนเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยพลิกภาพแค่นี้เองนะครับผมนะฮะผมก็เพิ่งรู้ก็สามารถที่จะตกแต่งอะไรอย่างนี้ได้นะครับผมนะฮะมันย้อนกลับไม่ได้เอาง่ายๆนะครับผมก็คือแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะลบไม่ได้อ่ะ ประมาณนี้นะครับความยากของมันนะฮะโอ้โหเกะกะรูปกูยังวะเฮ้ยมันยืดได้เหรอ โอเคโยนทิ้งนะครับผมนะโอ้โห โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีก็สำหรับผมเดี๋ยวลืมลายเซ็นนะฮะต้องมีครับผมลายเซ็น ไม่มีซะด้วยเลยคิดยังไงเขียนชื่ออะไรก็แล้วกันจริงๆชื่อมันก็คือลายเซ็นนะครับผมนะ E R ชีวี ประมาณนี้ โอเคนะครับผมนะฮะก็สำหรับคลิปหน้านะครับผมนะอยากให้ผมวาดตัวละครไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะสำหรับใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมนะฮะ โอ้โหอย่างเฟี้ยวนะเซฟได้ป่ะเนี่ย เซ็นนั่นแหละ เฮ้ยขายเหรอ ขายได้ปะ อะไรเนี่ย ตั้งราคาเหรอ โอ้ยระดับผมนี่โอ้สูงสุดแค่นี้เองเหรอ ลองดูดิ ผมยังไม่รู้จุดประสงค์ที่แท้จริงของเกมนี้เลยนะ อ้าว ไปไหนแล้ว อ้าวหาย อันนี้เป็นอ๋อกระดาษเล็กๆอ๋อแล้วลูกผมหายไปไหนอะ ไปไหนแล้ววะ อยู่ในนี่เหรอ มีใครซื้อกูไหมมีใครซื้อกูไหม รูปภาพระดับ epic ระดับ legendary ไม่มีรูป อีกโอ้โห หายไปไหนแล้วไม่รู้เอาเป็นว่าผมก็วาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ย โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบาย